วิชาระวังระวังล้มระวังล้มเนี่ยค่อยดูอินชอนอินชอนอินชอน โอ้โห สุดยอด วันนี้เรามากับฝนเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพาเด็กๆครับ เดินไป
ลืมใส่เมสอ่ะจะทำไม
พี่ชาใส่แมสก่อน
อ่ะ ใส่หนูเด็กน้องเอง
รับพานเพียนแพรแล้วนั่งที่เก้าอี้ด้านหน้าเลยโยม
นี่
นี่อันนี้เอาไป
ไป
ถือพานไว้ในมือตั้งนะโม
ถือไป
เดี๋ยวนำไปเลยนะครับผม
สามจบมีคำอธิษฐานมีคำบูชาอยู่ที่แผ่นป้ายด้านหน้า
เราจะไปถ่ายรูปกับน
ดูบ้านใหี
่
ก็เจริญพรเชิญ
ญ่
พระใหญ่อันนี้แกะสลักจาก
ได้ อนุโมทนาสาธุ
ข้างบนเลย
ภูเขาใช่ไหมลูก
ข้างบน
ใช่
นี่สูงมาก
ฝ่ายรถข้างหน้าเดินมาเลยมาโยมเข้ามา
อันนี้คือภูเขา
อันนี้จะมีแบบ มุมถ่ายรูปสวยๆ
ตรงนั้นก็สวยดี พี่จ้าลองเดินขึ้นไปดูว่าข้างบนมีอะไร
นี่เรามากับฝนเลยนะครับผม
จอนเดินดีๆ
ชอระวังเละระวังเละอันนี้เดินเดิน
แล้วมันจะปวดนะ
เดินดีๆ
เดินดีๆเดินดีๆ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับผมอันนี้ พระพุทธรูปแกะสลัก เด็กๆเดินสำรวจใหญ่เลยครับผม ไม่เป็นไร
นั่นนู้นเขาเดินไปน้ำตกกันเหรอ
ใช่ เป็นไงบ้างพี่ชา
ดี
ดีมะ
เย็นแต่ปว
เย็นสบายแต่ฝนตก
ดฉี่
ฝนตก
ไม่เป็นไรหรอกโยมไม่เป็นไรหรอกมันไม่ไหลลงมาหรอกมันไม่ไหลลงมาไหลลงมานั่นน่ากลัวกำแพงข้าพังมากกว่า
บรรยากาศโดยรอบ
มีมาด้วย
รถจะพังอีก
โอ้โหมีน้ำตกด้วยพี่ชา
ไม่ไหลหรอก
อันนี้ม้ารูปปั้นม้า บรรยากาศดีมากวันนี้ไม่ร้อนเลยนะ วันนี้ร้อนเปล่า
ไม่ร้อน ไม่ร้อนเลย
<laughs>
แต่มันตกร้อนเลย
ไม่ร้อนแต่ฝนตกใช่ปะ
แต่อากาศร้อนร้อนเราจะไปถ่ายญาติเทียมกันตรงนู้นสวยมาก
อ๋อมีหญ้าเทียมด้วยตรงนู้น โอเคเดี๋ยวเราเดินถ่ายบรรยากาศโดยรอบ ปะ
แล้วพ่อเห็นด้วยเหรอ
โอ้เดี๋ยวดูด้านล่างสวยมากวิวสวยมาก โอ้บรรยากาศมีน้ำตกด้วยครับผม โอ้ มีน้ำตกด้วย นี่เราจะเข้ามา ปากถ้ำ อุ้ยมีรังผึ้งด้วยรังผึ้งหลวง ใช่
เนี่ยรังผึ้ง
ไหน
ระวังผึ้งต่อย
โอ้รังผึ้งเบลอเลย
เพราะคุณที่ยอมทำอยู่ขณะนี้เป็นมงคลที่กล่าวถวายสังฆทาน
เอา
พ่อขี้โกง
นายหอยอินชอนนะ
นู่นสีฟ้า ได้43
พ่อกดลงไป
เลขสลับกับพี่ชาเลยชอนน่ะ
หอยอินชอนได้เลขอะไร
43พี่ชาได้ 34
43 โอ้มีก๊อกน้ำลอยได้ด้วย
อันไหนอ่ะ
แม่มั่งแม่มั่ง
มีความสุขความเจริญทั้งทาง
เฮ้ยแม่ต้องไปจุดเทียนก่อน
พี่ชา
ไหนอันไหนของแม่
เอ้ยไม่ต้องไปเป่า
นั่งดูนั่งดูก่อนนั่งดูก่อนนั่งดู
อุ้ย
แม่
ปัญญา สามารถ
ฝั่งน้อง
28 เอา82
สีฟ้าเหรอ
ว้าว
ที่มุ่งหวัง ดังที่ปรารถนาในทุกๆสิ่งในทุกๆอย่าง หวังลาภลาภหมายหวัง ได้ลาภดังเจตประสงค์
เราจะมาดูรอยกันนะครับ
มันเหมือนกลิ่นเทียนเค้กเลยอ่ะ
ใช่ของเอกเล่นยัง
อย่างสีชมพูสีชมพูเอียงแล้ว
ไม่เรื่อง ไม่เอียงหรอก ต้องเพิ่มไปอีกบาทหนึ่ง เบา
เบาไป
มาก่อนเลยจ้า
<laughs> ชอน ไม่เอาลูกไม่อย่าเล่นอย่าเล่น
นี่ของพ่อเหรออยาก
อาชาไปยอดของพ่ออีกบาทหนึ่งแล้วเขาบอกว่ามันเบาไป
ใช่
อินช้อน
ใช้สีชมพูของพ่อ
เนี่ยนะ
ใช่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มันพิชาหยอดให้ละ
เอียงยังเอียงยัง เอียงแล้วเอียงแล้ว
นิดนึงมันเกิด
ตกที่เดียวกับอินชอนหรือเปล่า
Happy birthday
เฮ้ยตกแล้วตกแล้วตกแล้ว ตกแล้ว ตกแล้วตกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้
ย่า
วเลขอะไรอ่ะ
26
26
26
วันเกิดวิชาพอดี
มันเกิดพิชาพอดีเลย
ห่างกับหนูเลย ใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้ของหนูใช่ป่ะ
ด้านนี้จะเป็นบรรยากาศด้านหลังนะครับผม นี่ดูสวยมากนะครับมีหน้าผา เป็นแอ่งน้ำนะครับผม ตรงกลางมีพญานาคด้วยรูปปั้นพญานาค ปลา ปลาเล่นน้ำ ตอนนี้เราก็ออกมาจากถ้ำนี้แล้วนะครับผมเราไปไหว้พระกันเรียบร้อยแล้ว
สนุกมากเลย
โอเค
มีรังผึ้ง
ไหนรังผึ้งเนี่ยอ๋อรังผึ้ง เดี๋ยวเราก็จะมา ชมวิวกันต่อ
เปล่า
โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้แม่อ้วนก่อนโหด้านล่างสวยมากอ่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายด้านล่างกันต่อ ตอนนี้เราก็แวะถ่ายรูปตรงที่น้ำตกนี่นะครับโอ้โห นี่ น้ำออกมาจากซอกหินหรือพิชา คุณชอยนี่แม่อ้วนถ่ายรูปให้ ชอยกินน้ำก่อน บรรยากาศโดยรอบ มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยอินชอนอย่าเข้าไปอินชอนออกมา อันตรายลูกไฟฟ้า ห้ามเข้าไปนะเป็นไฟฟ้ามาเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้
อันนี้คืออะไร
เดินมาทางนี้
ใช่
โหน้ำตกสวยมากครับผม แม่อ้วนถ่ายรูป ดูตากล้องตากล้อง แม่
แล้วแป๊บ
บรรยากาศโดยรอบ โอ้โหนี่แบบเขามาเพื่อปีนหน้าผา สนุกสนุก
โอ๊ย เจ็บเท้า ปีนขึ้นไป
แม่ วิชาระวังระวังล้มระวังล้มเนี่ยค่อยดูอินชอนอินชอนอินชอน โอ้โห สุดยอด เมื่อกี้ตอนทำบุญสังฆทานหลวงพ่อบอกอ้าวไอ้อ้วนมานี่เดี๋ยวเจิมหน้าผากให้ มา
เย้
เอาตั้งท่าวิ่งขึ้นเอาไป สนุก โอ้โห แน่นอนจริงเอา บรรยากาศแบบ โอ้โห
เจ็บตูด
แน่นอน เรียบร้อยนอน
เหนื่อย พักก่อน
พักก่อน
โอ้โห มองไปมองมาตัวแดงเลย
อย่าลืมกดติดตามให้น้องอาช่าน้องอินชอนด้วยนะครับ